อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่สองร้อยห้าสิบเก้า หลังจากที่เจ้าเฟยชุ่ยเดินออกมา ก็ชี้นิ้วสั่งสาวใช้ในจวนอ๋องผู้หนึ่งว่า เจ้านำทางข้าไปที่เรือนเหยียนชุ่ยเดี๋ยวนี้ คนกลุ่มหนึ่งเดินตามกันเป็นพรวนไปที่เรือนเหยียนชุ่ย แค่เห็นว่าไฟยังสว่างอยู่ ทั้งมีเงาคนเคลื่อนไหวไปมา เจ้าเฟยชุ่ยก็ยกเท้าเตะประตูให้เปิดออกทันที องค์ชายหกกำลังดูอาการของเจินเจินอยู่ เมื่อได้ยินเสียงจึงหันกลับไปมองด้วยความแปลกใจอยู่หลายส่วน เจ้าเฟยชุ่ยไม่มองเขาสักนิด แต่ตรงไปตบหน้าของเจินจิ้งที่กำลังมองมาด้วยความตกตะลึง นางตบเข้าไปโดยแรงทำให้เจินจิ้งถึงกับล้มกลิ้งไปนั่งอยู่บนเตียง แม่นมที่กำลังอุ้มเจินเจินอยู่ถึงกับมือไม้สั่นจนเกือบจะทำเด็กน้อยร่วงตกพื้น องค์ชายหกจึงรีบเข้าไปรับเด็กน้อยมาอุ้ม เขาจ้องเจ้าเฟยชุ่ยด้วยสีหน้าไม่พอใจ เจ้าเฟยชุ่ยแค่นยิ้มเย็น สตรีชั่ว หากเจ้าคิดว่าข้าจะเป็นคนดีเรียบร้อย มีจริยธรรมและอดทนอดกลั้น เจ้าก็มองคนผิดไปแล้ว ข้ามิได้เป็นบุตรของอนุ คงเรียนรู้ที่จะอดทนอดกลั้นเช่นนั้นมิได้หรอก เจ้าเฟยชุ่ย เจ้าอย่าได้ทำเกินไปนัก เจ้าเองเป็นถึงคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์ เอะอะก็ตบตีคน น่าดูที่ใดกัน องค์ชายหกรู้สึกโมโหไม่น้อย เจินจิ้งกุมใบหน้าตนไว้ นั่งอยู่บนเตียงเงียบๆ เมื่อได้ยินวาจานี้แล้ว ไม่ทราบด้วยเหตุใด จึงมีรู้สึกว่าองค์ชายหกเข้าข้างนาง แต่กลับคิดถึงเรื่องที่ตนเคยถูกเจินเมี่ยวตบ ตอนนั้นท่านอ๋องพูดว่าอย่างไรกันหรือ แก้มซ้ายของนางบวมเป่งขึ้นมา ความรู้สึกมึนงงจู่โจมมาเป็นระยะ นางก็คล้ายจะจำไม่ได้แล้ว เจ้าเฟยชุ่ยเหลือบมองเจินจิ้งคราหนึ่ง เมื่อยืนมองนางเช่นนี้ ก็มิต่างอันใดกับมดตัวหนึ่งเลย เจ้าเฟยชุ่ยจึงหันไปแค่นยิ้มใส่องค์ชายหก ท่านอ๋อง ท่านก็เป็นถึงเชื้อพระวงศ์ แต่ในคืนอภิเษกกลับวิ่งมาแนบชิดอนุที่เรือนนาง แล้วมันเหมาะสมงั้นหรือ ตั้งแต่เล็กจนโต นางมิเคยชมชอบองค์ชายหกมาก่อน กระทั่งพูดได้ว่ารังเกียจกับความเจ้าชู้ทำอันใดตามใจของเขายิ่ง เมื่อรู้ว่าจะได้แต่งงานกับเขา นางยังเคยโวยวายอาละวาดมาแล้ว แต่สุดท้ายนางก็ได้แต่ยอมรับชะตากรรม ทั้งที่เขาอยากได้อำนาจเงินตราจากตระกูลมารดานาง และเห็นแก่ฐานะที่นางเป็นหลานสาวของหวงโฮ่วแท้ๆ แต่กลับคิดจะให้อนุน้อยปีนป่ายขึ้นมาถ่ายทุกข์บนศีรษะนาง เขาคิดผิดแล้ว แม้นางมิอาจเลือกเจ้าบ่าวได้ แต่หลังจากแต่งงานแล้ว นางสามารถเลือกได้ว่าจะมีชีวิตอยู่เช่นไร จึงจะมีความสุขบ้าง อย่างไรเสีย เขาก็เป็นอ๋องเจ้าสำราญ คงไม่มีทางหย่ากับนางแน่ ส่วนเรื่องการเคารพนบน้อมสามีนั้น เอามันไปโยนทิ้งไว้ด้านข้างเถิด เจินจิ้งกับเบิกตากลมโตขึ้น รู้สึกไม่อยากจะเชื่อหูอยู่หลายส่วน เหตุใดจึงกล้าพูดกับท่านอ๋องเช่นนี้ นางไม่กลัวว่าท่านอ๋องจะไม่รักหรือ นางแค่ยิ้มอยู่ในใจ แล้วทิ้งความระแวดระวังทิ้งไป คนโง่เง่าเช่นนี้ มิจำเป็นต้องให้นางมากังวลเลย หวังเฟย จิ้นจู่ไม่สบาย หม่อมฉันจึงบังอาจไปเรียกท่านอ๋องมาดูสักหน่อย มิใช่ท่านอ๋องเจตนาจะเมินเฉยต่อท่าน ท่านอย่าได้โกรธเคืองท่านอ๋องเลย หากจะโทษก็โทษที่หม่อมฉันมิรู้ความเถิด องค์ชายหกพันหันขวับกลับไป เจ้ามิต้องพูด เจินจิ้งพันชะงักไป นางมิทันได้หายใจเข้าด้วยซ้ำ กลับสะอึกออกมา เดิมบรรยากาศนั้นตึงเครียดยิ่ง แต่เพราะหน้าอันบวมเป่งของนางที่กำลังสะอึกไม่หยุดนั้น ทำให้รู้สึกขบขันยิ่ง องค์ชายหกกลับไม่ยิ้มออกมาแม้แต่น้อย เขาเอ่ยเสียงเย็นว่า เจ้าไม่รู้ความจริงๆนั่นแหละ เจินเจินแค่เพียงอาเจียนนมออกมาเท่านั้น เจ้าเรียกข้ามา แล้วคิดว่าข้าจะป้อนนมเป็นหรือ เจินจิ้งกับเจ้าเฟยช่วยตะลึงลานขึ้นพร้อมกัน ต่อไปหากเจ้ายังแยกแยะไม่ได้อีก ก็ยกเจินเจินให้เรือนใหญ่ไปเสีย ไม่ได้ เจินจิ้งกับเจ้าเฟยช่วยพูดขึ้นพร้อมกัน พูดจบ ทั้งสองก็หันไปสบตากัน แล้วรีบเบนสายตาหนีไปทันที องค์ชายหกทั้งโมโหทั้งขบขัน เขานวดคึงขมับที่เริ่มปวดขึ้นมาครู่หนึ่ง ก่อนเอ่ยว่า จิ้งเหนียง เจ้าดูแลเจินเจินให้ดี หวังเฟยกลับเรือนกับข้าเถิด เจ้าเฟยช่วยแค่นเสียงหึคราหนึ่ง แล้วหมุนกายเดินออกไป เดินไปได้สองก้าวก็หยุดลง แล้วเชิดคางขึ้น เรือนเหยียนชุย ต้องการกบรัศมีของข้าเจ้าเฟยชุยงั้นหรือ ข้าต้องยอมถอยให้อนุผู้หนึ่งหรือ นางจ้ององค์ชายหกเขม็ง องค์ชายหกถอนหายใจออกมา ใครก็ได้ ไปปลดเอาป้ายหน้าเรือนลงมาที เมื่อเห็นว่าป้ายนั้นถูกปลดลงมากับตา เจ้าเฟยชุยจึงถอนหายใจออกมาอย่างผ่อนคลาย แล้วเดินต่อไปด้วยความพอใจ นางเดินเร็วยิ่ง ไม่แม้แต่จะรอองค์ชายหก ตอนที่องค์ชายหกเดินตามออกไป เจินจิ้งยังได้ยินเสียงของเจ้าเฟยชุยลอยแว่วมาว่า ท่านอ๋อง ข้าขอเตือนท่านไว้ก่อน ว่าบุตรชายบุตรสาวของบรรดาอนุเหล่านั้น ข้าไม่มีทางเลี้ยงเด็ดขาด เจินจิ้งกำผ้าเช็ดหน้าแน่น นางกัดปากตนเองไว้ จนโลหิตเกือบไหลออกมาแล้ว นายหญิง บ่าวจะปรนนิบัติท่านล้างหน้าเองเจ้าค่ะ ออกไป เจินจิ้งหน้าบึ้งทะมึงทึงเช่นนี้ บ่าวไพร่ที่คอยปรนนิบัติรับใช้ ต่างก้มหน้า แล้วเดินออกไปเงียบๆ แม่นมที่อุ้มเจินเจินไว้ ก็เดินตามออกไปด้วย เดี๋ยวก่อน เอาจิ้นจู่มาให้ข้าอุ้ม แล้วพวกเจ้าก็ออกไปเสีย แม่นมจึงหันกายเดินเอาเด็กน้อยไปวางไว้ข้างกายเจินจิ้งแล้วค่อยเดินออกไปเจินเจินหลับไปแล้วเด็กน้อยที่อายุแค่ครึ่งปีแต่หน้าตากลับเริ่มชัดขึ้นมากทั้งผมก็ดกดำมิได้ผมบางเช่นเด็กน้อยที่อายุเท่ากันส่วนใหญ่ผิวขาวราวหิมะปากแดงดูแล้วช่างงดงามน่ารักยิ่งเจินจิ้งพินิจบุตรตนอยู่เงียบๆโดยที่นางมิเคยทำเช่นนี้มาก่อนเลยนางยื่นมือออกไปลูบใบหน้ารูปไข่ของเจินเจินเล็บยาวสีแดงสดค่อยๆเคลื่อนย้ายไปมาช้าๆตามมือที่ขยับไหวแล้วให้ความรู้สึกอกสั่นขวัญแขวนชนิดหนึ่งขึ้นมา เจินเจิน บิดาเจ้าใส่ใจเจ้ายิ่งกว่าข้าผู้เป็นมารดาเสียอีก เจินจิ้งพึมพำออกมาสีหน้าที่จ้องมองใบหน้าน้อยๆอันงดงามนั้นเต็มไปด้วยความสับสน เจินเมี่ยวตามหลังนางซ่งออกมาจากจวนเฉินอ๋องแล้วขึ้นรถม้าของจวนกัวกงผู้ที่คอยขับรถม้าให้เจินเมี่ยวก็คืออาหูไปหลิงและชิงใต้ประคองเจินเมี่ยวเข้าไปในรถม้าเมื่อรถม้าของนางซ่งที่จอดอยู่ด้านหน้าเริ่มเคลื่อนตัวแล้วอาหูก็ร้องขึ้นว่า ต้าไหนในนั่งดีแล้วใช่หรือไม่ขอรับ เขายกมือขึ้นสะบัดแส้เส้นงามออกไปกลางอากาศคราหนึ่งแล้วรถม้าก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปฟ้ามืดแล้วเมื่อเข้าไปในรถม้าไปหลิงก็หยิบโคมไฟน้อยขึ้นมาจุดโคมที่ตั้งไว้ภายในรถม้าภายในรถม้าจึงสว่างจ้าขึ้นมาทันใด ต้าไหนในอยากกินของว่างหรือไม่เจ้าคะส่วนมากเมื่อมางานมงคลเช่นนี้มักมิได้กินจนอิ่มอันใดเจินเมี่ยวส่ายหน้า ไม่ดีกว่าข้ารู้สึกเหนื่อยจะเอนหลังสักหน่อยภายในรถม้ากว้างขวางยิ่งทั้งยังแบ่งเป็นด้านหน้าและด้านหลังสองส่วนโดยมีโครงบุปผาสลักติดผ้าม่านกั้นเอาไว้ด้านหน้าจะมีพื้นที่ใหญ่กว่าทั้งปูลาดด้วยพรมนุ่มชั้นดีมีโต๊ะเล็กๆและตู้ลิ้นชักส่วนด้านหลังที่อยู่ด้านในนั้นเล็กสักหน่อยจะมีเก้าอี้ตัวยาวที่ไม่ใหญ่นักจัดไว้ให้เจ้านายได้พักผ่อนเจินเมี่ยวเดินเข้าไปด้านในเมื่อมือสัมผัสกับม่านสีฟ้า ที่ติดกับโครงบุปผาสลักกลับชะงักชะงันไปนางขมวดคิ้วขึ้นเล็กน้อยแล้วหันกลับไปถามว่า วันนี้รถม้าของเราเปิดหน้าต่างให้ลมโกรกใช่หรือไม่ นางไม่ชอบกลิ่นหอมแต่อย่างไรเสียพรมผ้าห่มและผ้าม่านของรถม้าคันนี้ก็ยังคงมีกลิ่นหอมอ่อนๆเฉพาะของมันแค่เดินเข้ามาก็ทราบทันทีว่าเป็นรถม้าของสตรีสูงศักดิ์กลิ่นเช่นนี้นั้นเกิดขึ้นเองตามกาลเวลามิใช่กลิ่นหอมที่จงใจสร้างขึ้นและด้วยเหตุนี้เองเจินเมี่ยวจึงคุ้นเคยกับกลิ่นภายในรถม้ายิ่งไม่ทราบด้วยเหตุใดวันนี้นางรู้สึกว่าแม้กลิ่นของมันมิได้เปลี่ยนไปแต่กลับรู้สึกหนาวเย็นกว่าเมื่อก่อนขึ้นมาหลายส่วน ไม่เจ้าค่ะไปหลิงคิดครู่หนึ่งเอ่ยยิ้มยิ้มว่าอาหูอาจจะเปิดหน้าต่างไว้ก็ได้เจ้าค่ะ อืม เจินเมี่ยวพยักหน้ารับ มือที่คิดจะแหวกผ้าม่านนั้นกลับชะงักค้างไว้ แล้วหันหน้ากลับไปเอ่ยว่า ช่างเถิด ข้าไปนั่งอ่านตำราฆ่าเวลาแล้วกัน ความเย็นเยียบที่คล้ายมีคล้ายไม่มีนั้นทำให้นางรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีชนิดหนึ่งขึ้น แต่ก็รู้ดีว่าความคิดตนนั้นออกจะเหลวไหลไปหน่อย เจินเมี่ยวสะบัดศีรษะแล้วปล่อยมือลง เวลานี้เองที่ฝ่ามือใหญ่ข้างหนึ่งยื่นออกมาจากหลังผ้าม่าน แล้วคว้าจับข้อมือเจินเมี่ยวไว้ กระชากนางเข้าไปด้านในอย่างรวดเร็วดุจฟ้าแลบ เจินเมี่ยวตกใจจนนิ่งงัน นางลืมกระทั่งกรีดร้องออกมา กลับเป็นไปหลิงตั้งหากที่ร้องเสียงแหลมออกมา แล้วรีบปิดปากตนเอาไว้ ชิงใต้พุ่งเข้าไปดุจนกนางแอ่นตัวน้อย อย่าขยับ ผ้าม่านสั่นไหวเบาๆ พวกเขามองไม่เห็นใบหน้าของคนที่หลบอยู่หลังม่าน แต่กลับเห็นมีดสั้นที่วางพาดอยู่บนคอเจินเมี่ยว ชิงเกยหยุดนิ่งไปทันที พี่ไปหลิง มีอันใดหรือไม่ เสียงอาหูที่อยู่ด้านนอกลอยแว่วมา คนผู้นั้นมิได้เอ่ยปาก แต่มีดสั้นนั้นกลับขยับเล็กน้อย มือที่ปิดปากตนไว้ของไปหลิง สั่นระริกไม่หยุด น้ำตาร่วงรินลงมาเป็นทาง ผ่านไปครู่หนึ่งจึงเอ่ยขึ้นอย่างยากลำบากว่า ไม่มีอันใด ข้าแค่ไม่ระวัง ชนเข้ากับหนังรถม้า ทางออกจะเรียบมิใช่หรือ อาหูพึมพำออกมา แต่ก็ขับรถม้าให้ช้าลง ขยับถอยตามข้ามา คนผู้นั้นเอ่ยกระซิบข้างหูเจินเมี่ยวแผ่วเบา ลมหายใจอันร้อนเผาข้างหูเจินเมี่ยว ทำให้นางขนลุกชูชันไปทั้งร่าง นางมิได้ขยับตาม ด้านข้างเก้าอี้ตัวยาวนี้มีประตูลับอยู่ และมักพบเห็นได้ทั่วไปในรถม้าของตระกูลสูงศักดิ์ หากมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น ก็สามารถลอบหนีไปทางประตูลับนี้ได้ แต่ตอนนี้มันกลับจะกลายเป็นหนทางตายของนางเสียแล้ว นางจะกล้าขยับได้อย่างไร หากคนผู้นี้พานางหนีไปทางประตูลับนี้ได้ เมื่อนางพ้นจากสายตาของชิงใต้ไป นางยังจะมีชีวิตรอดกลับมาอีกหรือ ไม่ยอมหรือ คนผู้นั้นเอ่ย ด้วยน้ำเสียงแฝงแววเหยาะหยันอยู่หลายส่วน มีดสั้นขยับเล็กน้อย เส้นสีแดงสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนลำคอขาวผ่องของนาง ตามด้วยหยาดโลหิตที่พุ่งออกมา มีดสั้นนั้นเป็นสีเงิน เมื่อถูกย้อมด้วยเลือด จึงเห็นชัดเป็นพิเศษ ไปหลิงสูดปากคราหนึ่ง นางปิดปากไว้แน่นสนิท เสียงร้องไห้จึงมีเล็ดลอดออกมาได้ ชิงใต้มีสีหน้าสงบนิ่งยิ่ง นางจ้องมีดสั้นนั้นเขม็ง แต่ไม่กล้ากระทำการส่งเดช อย่าขัดขืนจะดีกว่า หากมิยอมขยับ ข้าจะเอาชีวิตเจ้าตอนนี้เลย ข้าเป็นนักฆ่า คงมิได้มีใจจะรักถนอมหยกงามเช่นเจ้าแน่ เสียงนั้นแผ่วเบา คล้ายเสียงกระซิบพอดรักที่ข้างหูอย่างไรอย่างนั้น ฟังให้ดี หากมีดสั้นนี้ขยับถอย แล้วเจ้ายังไม่ขยับกาย ก็เกรงว่าศีรษะอันงดงามของเจ้าคงได้เปลี่ยนตำแหน่งแล้ว เมื่อคนผู้นั้นพูดจบ เจินเมี่ยวก็รู้สึกว่าลำคอตนถูกรัดแน่นขึ้น ทั้งยังเจ็บมากขึ้นด้วย เจ้าคนชั่วช้า รอสักหน่อยก็มิได้เลยหรือ นางกัดริมฝีปากตนไว้ เพื่อกั้นความเจ็บปวด แล้วขยับถอยตามเขา ต้องทำเช่นนี้ถึงจะเชื่อฟังงั้นหรือ เมื่อได้ยินเสียงแกรกดังขึ้น สายลมอุ่นร้อนในยามค่ำพัดโชยมากับกลิ่นหอมของบุปผา ตามด้วยเสียงกรีดร้องอย่างมิอาจอดกลั้นได้อีกต่อไปของไปหลิง เจินเมี่ยวเพียงรู้สึกเจ็บที่ต้นคอ แล้วนางก็หมดสติไป ชิงใต้เร่งรีบตามไปทันที เพราะอาหูขับรถม้าให้ช้าลง รถม้าด้านหน้าจึงเคลื่อนไปไกลแล้ว เมื่ออาหูได้ยินเสียงร้องเอะอะ จึงรีบแหวกม่านเข้าไปถามทันที มีอันใดหรือ ไปหลิงนั้นตัวอ่อนเป็นโคลนไปแล้ว แม้แต่แรงจะประคองตนขึ้นมา ก็ถูกความกลัวไล่ไปจนหมด ฟันของนางกระทบกันดังกึกกึก จึงได้แต่แข็งใจกัดลิ้น ให้ความเจ็บปวดดึงพลังตนคืนมาสักหลายส่วน นางกัดฟันเอ่ยออกไปว่า เร็วเข้า ตาไหนใน ถูกลักพาตัวไปแล้ว รีบไปช่วยเร็ว อาหูกระโดดลงจากรถม้าทันที แล้ววิ่งตามไปอย่างรวดเร็ว พริบตาก็มิเห็นแม้แต่เงา ฟ้ามืดแล้ว บนถนนมีคนเดินผ่านไปมาน้อยยิ่ง เมื่อพบเหตุการณ์เช่นนี้ ก็หยุดสังเกตดู แต่ผู้ที่กล้าเข้ามายุ่งกลับไม่มีเลยสักคน ไปหลิงลุกขึ้นมาด้วยสภาพทุลักทุเล สิ่งแรกที่นางทำคือการซ่อนสัญลักษณ์ของจวนกัวกงที่แขวนบนรถม้าไว้ แล้วหยิบแส้ที่อาหูทิ้งขึ้นมาสะบัดอย่างแรง นางจับเชือกไว้แน่น แล้วควบม้าทะยานออกไป เวลานี้นางกลับรู้สึกดีใจยิ่ง ที่ตนเป็นลูกชาวนาชาวไร่ ที่มักติดตามบิดา ควบรถม้าไปที่ตลาด มิได้เป็นสาวใช้มาแต่กำเนิด สาวใช้ที่มีหน้ามีตาหน่อยนั้น แทบไม่ต่างอันใดกับคุณหนู ที่ถูกเลี้ยงดูอย่างทนุถนอมเลยรถม้าเคลื่อนไปบนถนนอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงจวนกัวกง ไปหลิงก็อ่อนปวกเปียก ไม่ต่างอันใดกับน้ำแล้ว พี่ไปหลิง บ่าวรับใช้ที่เฝ้าประตูวิ่งเข้ามาหา แล้วก็ต้องตกใจยกใหญ่ เร็วเข้า รีบประคองข้า ไปที่เรือนอีอานเร็ว ฮะ ต้าไหนในถูกลักพาตัวไปงั้นหรือ ฮูหยินผู้เฒ่าฟังแล้วก็ตกใจยิ่ง หน้าถึงกับเปลี่ยนสีไปทันที หลังจากเข้าไปในรถม้า คนร้ายก็ซ่อนตัวอยู่ส่วนหลังของรถม้า สบโอกาสก็พาต้าไหนในกระโดดหนีออกไปทางประตูลับ ชิงใต้กับอาหูตามไปแล้ว บ่าวจึงรีบควบม้ากลับมารายงานเจ้าค่ะ ไปหลิงคุกเข่าลงเสียงดังผลัก ทั้งโขกศีรษะลงกับพื้น ฮูหยินผู้เฒ่า ท่านต้องหาทางช่วยต้าไหนในนะเจ้าคะ เมื่อฮูหยินผู้เฒ่าเริ่มตั้งสติ ก็เอ่ยปากถามว่า ตลอดทางเจ้าพบผู้ใดบ้างหรือไม่ ไปหลิงส่ายหน้า ฟ้ามืดแล้ว คนที่เดินไปเดินมาบนถนนก็มีไม่มาก บ่าวควบม้ามาเร็วยิ่ง ทั้งยังปกปิดสัญลักษณ์ของจวนกัวกงบนรถม้าไว้ ต่อให้มีผู้พบเห็น ก็ไม่ทราบแน่ว่าเป็นรถม้าของตระกูลใดเจ้าค่ะ แววตาฮูหยินผู้เฒ่ามีความชื่นชมวูบผ่านเข้ามา นางกำชับเสียงขรึมว่า หงฝู ไปหาพ่อบ้านดูแลจวนที่เรือนหน้า ให้เขานำจดหมายของข้าไปที่จวนเฉินอ๋อง ไปหลิงเงยหน้าขึ้นมาทันที ในขณะที่นางกำลังหวาดกลัวและสับสนอยู่ การที่นึกได้ว่าต้องปิดบังสัญลักษณ์ของจวนกัวกงไว้ ก็เพราะกลัวว่าหากข่าวที่ต้าไหนในถูกลักพาตัวแพร่สะพัดออกไป อาจทำให้ต้าไหนในถูกบีบคั้นจนถึงทางตาย แต่ฮูหยินผู้เฒ่ากลับแจ้งข่าวนี้แก่เฉินอ๋อง ฮูหยินผู้เฒ่าคล้ายกำลังเอ่ยอธิบายกับไปหลิงว่า คนนั้นถูกชิงตัวไป หลังจากกลับมาจากจวนอ๋อง หากมีแจ้งเรื่องแก่เฉินอ๋อง จะให้แจ้งกับผู้ใดเล่า ทั้งยามนี้ซื่อจือก็ไม่อยู่ อย่างไรก็ต้องไหว้วานคนตามหา เช่นนั้นก็ให้เขาเป็นผู้รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว ไปหลิงจึงโล่งอกขึ้นมาได้ หงสี่ประคองไปหลิงกลับไปพักผ่อน แล้วยกโจ๊กรังนกมาให้นางกินสักถ้วย เพื่อผ่อนคลายความตกใจ เจ้าค่ะ หงสี่ออกแรงพยุงไปหลิงที่ตัวอ่อนปวกเปียกนี้ออกไปแล้ว ฮูหยินผู้เฒ่าจึงยกมือขึ้นกุมหน้าผาก ถอนหายใจยาวออกมา เวรกรรม เวรกรรมจริงๆ แม่นมหยางที่คอยปรนนิบัติใกล้ชิด จึงเอ่ยว่า ฮูหยินผู้เฒ่าวางใจเถิด ต้าไหนในเป็นคนดี สวรรค์ย่อมคุ้มครอง มันก็เป็นเพียงคำปลอบใจเท่านั้น โจรชั่วนั่น ชิงตัวหลานสะใภ้ไปกลางถนน เห็นชัดว่าเป้าหมายคือจวนกัวกง แล้วต้าหลังก็ไม่อยู่ ฮูหยินผู้เฒ่าถอนหายใจออกมาอีก ข้าเพียงกลัวว่าหลานสะใภ้จะถอยหรือเดินหน้า ก็ล้วนเป็นทางตัน เมื่อคนกลับมามิได้ ย่อมไม่จำเป็นต้องพูดอันใดอีก แต่หากกลับมาได้ ขอเพียงข่าวนี้หลุดออกไป ชื่อเสียงของนางคงได้จบสิ้นกันแน่ครานี้ แม่นมหยาง เจ้าสั่งคนที่ไว้ใจได้สองคน ไปหาต้าหลังที่จิงโจว ส่วนผู้อื่นนั้นมิอาจบอกให้ทราบได้ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ให้บอกว่าหลานสะใภ้ใหญ่ได้รับไอเย็นจนล้มป่วย จึงกำลังรักษาตัวอยู่ มิอาจพบผู้ใดได้ เจ้าค่ะ ชิงใต้สวมชุดสีกรมท่า จึงแทบกลืนไปกับราตรีอันมืดมิดนี้ จนแทบเป็นหนึ่งเดียว คนชุดดำด้านหน้าแบกเจินเมี่ยวขึ้นพาดบ่า ความรวดเร็วจึงลดลง ระยะห่างของคนทั้งสองจึงมีไม่มากนักแล้ว ชิงใต้ยังคงมีสีหน้าเรียบนิ่ง แต่เหงื่อกลับผุดขึ้นที่ปลายจมูก นางกระโดดขึ้นสูง แล้วเตะที่กำแพง ก่อนยื่นมือไปคว้ากิ่งไม้ที่ยื่นออกมาจากกำแพง ส่งให้ร่างนางทะยานลอยขึ้นสูง และร่วงตกลงไปตรงหน้าคนผู้นั้น วางนายหญิงข้าลง ชิงใต้เอ่ยเสียงเย็นเยียบ คนชุดดำปิดหน้าไว้ จึงมองไม่เห็นสีหน้าของเขา แต่น้ำเสียงกลับแฝงไปด้วยความไม่หยีระ เด็กน้อย เจ้ามีสิทธิ์อันใดมาสั่งข้า ชิงใต้พุ่งตัวเข้าไปทันที คนผู้นั้นแค่นเสียงเย็น เขาเบี่ยงกายหลบ แล้วยกร่างเจินเมี่ยวบนบ่า เข้าไปขวางนางไว้ ก่อนจะเตะเท้าออกไปติดๆกัน ชิงใต้รับเท้านั้นไว้ได้อย่างแม่นยำ แต่กลับพบว่าคนผู้นี้เพียงหยอกเย้านางเล่นเท่านั้น ดูท่าฝีมือที่แท้จริงของเขาคงสูงส่งกว่านางไม่น้อยเลย เป็นอย่างไรบ้างเด็กน้อย มิต้องละเล่นให้เสียเวลากันและกันแล้ว แม้จะทราบถึงฝีมือที่ต่างกันของคนทั้งสองแล้ว ชิงใต้ก็ยังคงพุ่งเข้าไปหาเขาอยู่ดี ฮะ ช่างไม่รู้จักประมาณตนยิ่ง แม้คนชุดดำจะแบกเจินเมี่ยวไว้ แต่ยังสามารถควักดาบออกมาฟาดฟันกับชิงใต้ได้หลายกระบวนท่าทีเดียว แต่อย่างไรเขาก็แบกคนผู้หนึ่งไว้อยู่ ทั้งชิงใต้ยังทุ่มเทกำลังอย่างไม่ลดละ ทุกกระบวนท่าล้วนทุ่มเทกำลังเต็มที่ ผ่านไปนานเข้า เขาก็เริ่มรู้สึกกังวลใจขึ้นมาบ้างแล้ว เวลานี้เอง อาหูก็ตามมาทันพอดี เขาล้วงเอาธนูออกมาจากอก แล้วเล็งไปที่ต้นคอของคนผู้นั้น เมื่อสัมผัสได้ถึงความผิดปกติที่ด้านหลัง คนผู้นั้นก็เบี่ยงศีรษะหลบไปทันที แต่แม้จะพ้นจากธนูของอาหู ทว่ากลับหนีไม่พ้นการจู่โจมของชิงใต้ คนผู้นั้นมิคิดต่อสู้อีกต่อไป เขาใช้มีดสั้นจ่อที่หัวใจของเจินเมี่ยว แล้วค่อยๆถอยหลังไป ชิงใต้กับอาหูยืนเคียงกัน ทั้งค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ เมื่อถูกล้อมไว้เช่นนี้ คนผู้นั้นก็คล้ายหมดหนทางแล้ว แต่พลันยิ้มออกมา มีคนสองคนกระโดดลงมาจากต้นไม้ เข้ามาขวางชิงใต้และอาหูไว้ คงต้องยกให้พวกเจ้าจัดการแล้ว รีบสลัดให้ไวเล่า คนผู้นั้นพูดจบก็หายตัวไปท่ามกลางความมืดแห่งรัตติกาลอย่างรวดเร็ว ชิงใต้ตาแดงด้วยความโกรธ เพราะถูกคนทั้งสองขวางไว้ แม้ทั้งสองฝ่ายจะมีสองคนเหมือนกัน แต่อาหูก็เพิ่งฝึกยุทธ ชิงใต้เป็นสตรีจึงมีพละกำลังจำกัด ไม่นานพวกเขาก็อ่อนกำลังลง หนึ่งในนั้นเตะเท้าเข้าที่รักแร้อาหู พลันได้ยินเสียงแครกตามด้วยร่างของอาหูที่ปลิวตกลงไปบนพื้น ชิงใต้เองก็ถูกซัดไปหนึ่งฝ่ามือจนกระอักโลหิตออกมา ทั้งยังถูกเตะที่ท้องจนล้มลงกับพื้น นางจับขาคนผู้นั้นไว้แล้วกัดลงไปเต็มแรง คนผู้นั้นเจ็บจนสะบัดมีดสั้นเข้าใส่นาง นางหลบไปอีกข้าง แต่มีดนั้นก็ปักไหล่ของนางจนได้ คนผู้นั้นดึงมีดสั้นออกและคิดจะแทงนางอีกแผล ในขณะที่ชิงใต้ยังมีสติอยู่ นางก็ได้ยินคนอีกผู้หนึ่งเอ่ยว่า รีบไปเถิด หากหน่วยองครักษ์จินหลินหรือหน่วยกองกำลังทหารม้าทั้งห้าแห่มาที่นี่คงไม่ดีแน่ ตรอกเล็กนั้นจึงค่อยๆเงียบเสียงลง ดวงดารากระจายเต็มท้องฟ้า สาดส่องคนทั้งสองที่นอนแน่นิ่ง กระทั่งมีคนผ่านทางเดินมาพบเข้า แล้วก็ร้องขึ้นด้วยความตกใจ ทำให้คนในตรอกเล็กๆนั้นแตกตื่นขึ้นมา ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ